สอนป้องกันตัวด้วย baton ค่ะ มาดูกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้มาพร้อมกับอาวุธที่มีชื่อว่า baton นะคะ หรือดิ้วนั่นเองค่ะ คือก็เคยมีเด็กถามมานะคะว่าสอนหน่อยนะคะ คือวันนี้เราจะสอนเป็นท่าป้องกันก่อนนะ ถ้าโจมตีเดี๋ยวทำคลิปแยกนะคะ พอดีวันนี้มีผู้ช่วยมาช่วยสอนนะคะ ก็เลยอยากจะให้อ่ะจับคู่ป้องกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู baton ของวานกันค่ะ นะคะ นี่ก็คือ baton ของวานนะคะสะบัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เริ่มเริ่มเริ่มเก่าแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ใช้นานเริ่มหลุดหลุดนะคะ อาจจะอาจจะมีการลูดเข้าหน่อยหนึ่งนะคะ พอ baton กางออกมาแล้วมันจะเป็นสามท่อนลักษณะนี้นะคะ baton มันก็คือท่อนเหล็กดีๆนั่นเอง ฉะนั้นเวลาป้องกันก็คือเหมือนเราเอาเหล็กไปบล็อกผู้ร้ายแทนแขนของเรานะคะเอาล่ะเรามาดูท่ากันค่ะ แล้ววันนี้นะคะวานก็มีผู้ช่วยของวานก็คือคุณครูชิโนะนะคะ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังคงอยู่กับวานนะคะ ก็เลยขอให้เขาช่วยสอนนะคะเอาล่ะวันนี้ครูชิโนะจะถือไม้นะคะ ถือไม้มาตีวานนะคะ วานก็จะใช้วิธีการป้องกันด้วย baton นะคะ ทีนี้ง่าย ๆเลยนะคะ การป้องกันก็คือเหมือนทำ high block นั่นเองนะคะ สามารถ high block ตรงได้ มือนี้จับตรงด้ามของ baton ไว้ อีกมือนึงเราใช้มืออย่างนี้นะคะ ช่วยในการบัง แล้วใช้มือนี้ช่วยดันไว้นะคะ เนี่ยตรงก็ได้ เอียงก็ได้ เอียงอย่างนี้ก็ได้ สมมติว่าครูชิโนะตีตรงมานะคะวานก็จะบล็อกนะคะฮึบ ปังลักษณะนี้เห็นไหมคะ ฉะนั้นตัว baton เนี่ยจะป้องกันไม่ให้ไม้เนี่ยเขาตีโดนเรานะคะ หรือครูชิโนะมาด้านข้างนะคะ side นะคะฮึบ ปังเห็นไหมก็จะบล็อกข้างนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้นะคะ ใช่ใช่กดจิฮึบ ปังเห็นไหมหรือด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้กดจิ ให้ฮึบ ปังเห็นไหมแต่คือเวลารับอะอย่างที่บอกอะเหมือนตอนสอนป้องกันตัว เราอย่าไปยืนนิ่งๆ แล้วก็แบบปั๊บปั๊บปั๊บนะคะเราก็ขยับหลบบ้างนะคะ ขยับตัวด้วยช่วยด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะคะเมื่อกี้เราได้ท่า baton ก็คือท่าบล็อกบนบล็อกข้าง บล็อกข้างอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเราบล็อกแล้วทำยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าบล็อกบนกันนะคะคุชิโนะนะคะฮิตบนนะคะเฮึบนะคะปังนะคะ เราก็ทำเหมือนเวลาเรา X block เลยนะคะ ขยับมือโค้งออกเห็นไหมแล้วก็เอา baton เนี่ย จากตรงนี้นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะคุชิโนะนะคะ อย่างนี้นะคะวานจะบิด baton นะคะ แล้วก็เอา baton เนี่ยเกี่ยว เกี่ยวออกเห็นไหมเกี่ยวลักษณะนี้นะคะ เราก็จะกระเด็นออกไปนะคะ เกี่ยวกี่รอบก็ได้ให้เขาเหวี่ยงแขนออกไปนะคะ เราก็อาจจะตีเขาต่อได้ ก็เป็นการโจมตีของ baton เพิ่มเติมนะคะ ทีนี้ด้านข้างนะคะคุชิโนะเซนเซนะคะ ด้านข้างป้างเห็นไหมเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถบิด เห็นไหมได้หมดนะคะปุ๊บแล้วก็เบี่ยง baton ในการบิดอาวุธเขาออกนะคะ again นะคะมวยไก่นะคะป้างนะคะแล้วก็บิด เห็นไหมได้หมดนะคะใช้ baton ช่วยในการเบี่ยงอาวุธเขาออกนะคะซึ่งอันนี้อาจจะยากหน่อยแต่ก็คือฝึกได้ไหมก็ฝึกได้นะคะถ้าใครไม่มี baton จะลองใช้เป็นพวกท่อนมงท่อนไม้ก็ได้แต่อย่างที่บอกเวลาเอามารับอะ baton มันเป็นเหล็ก เวลารับมันก็เลยปลอดภัยมากกว่าใช้ไม้ไม้บางทีเราเอาไปรับอาจจะหักได้นะคะคือเขาตีแรงแข็งๆเข้ามาไม้มันก็หักแล้วก็โดนหัวเราเหมือนเดิมฉะนั้นก็ ให้ระวังระวังนะคะและนี่ก็คือท่าในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่าการใช้ baton ในการป้องกันในวันนี้นะคะก็เป็นท่าง่ายๆนะคะคือท่าบล็อกนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มี baton ก็ลองหาอย่างอื่นที่เป็นท่อนๆมาฝึกก่อนเนาะแต่อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดเป็นท่อนไม้บางๆหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะอันตรายเราเวลาเขาตีมามันทะลุมันหักใส่หัวเรานะคะฉะนั้นก็ให้ระวังกันด้วยนะคะแต่เอามาฝึกเนี่ยฝึกได้อยู่นะคะฝึกด้วยการใช้ท่อนไม้เป็นท่าทางแทน baton นะคะ ก็คิดว่าทุกคนคงจะฝึกตามกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะก็สามารถสอบถามมาได้ตลอดเวลาค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ